วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง การเติบโตในเส้นทางฝันจากเมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะ น้องๆหลายคนได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถในการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เป็นสนามแรกที่นักตบรุ่นจิ๋วได้ลงแข่งขันและก้าวเดินตามฝันอย่างมุ่งมั่น จนสามารถประสบความสำเร็จในวันนี้ พี่ๆวิทยุการบินขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีมชาติไทยทุกคน ภูมิใจที่มีส่วนบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ เฝ้ามองการเติบโตสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ชาววิทยุการบินแห่งประเทศไทยขอส่งแรงใจเชียร์น้องๆกับภารกิจสำคัญในศึก วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้าย